การอัดคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะคะ ทุกคนฉากหลังถือว่าสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าบ้านของเราข้างหลังมันรกนะคะ ก็ให้หาผ้านะคะ เรียบๆมาขึงไว้แบบนี้นะคะ หรือจะใช้แบบว่าราวตากผ้ามาตากมาอยู่ข้างหลังแล้วก็ผ้าเรียบๆนะคะ มาพาดไว้ก็ได้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีทุนที่จะซื้อฉากหลังสวยๆก็ใช้ผ้าปูที่นอนที่ลายเรียบๆก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาขึงหรือเอามาพาดราวตากผ้าไว้ข้างหลังก็ได้ก็เอาเท่าที่เรามีไปก่อน ยังไม่จำเป็นต้องลงทุนซื้อมากมายนะคะ แต่ถ้าใครมีตังค์เพียงพอที่จะลงทุนนะคะ ก็ซื้อได้เลยนะคะ อย่าปล่อยให้ฉากหลังรกรุงรังนะคะ จะไม่มีคนดูเรานะคะ เพราะว่ามันจะดูเป็นแบบว่าเราไม่มือ professional นะคะทุกคน อันนี้ก็คือข้อ 3 นะคะสำหรับทั้ง 7 เทคนิคในการออกกล้องไลฟ์สดนะคะ ถ้าหากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดใจคอมเมนต์แชร์ต่อไปให้เพื่อนที่เขายังไม่รู้ได้รู้ด้วยนะ ปิ๊งปิ๊ง